กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านเด้อพี่น้องจ๋า ทั้งเพื่อนๆชาวเรียวชาวเฟซบุ๊กของเราพี่น้องจ๋า ที่ให้การสนับสนุนได้แรงบันดาลใจให้ยายกบได้ทำคลิปเรียว ได้มีคลิปดังคลิปปังเนาะพี่น้องจ๋า คลิปเต้นบุญกฐินได้ 16,000 แล้วพี่น้องจ๋า เป็นยอดวิวที่ยายกบดีใจตื่นเต้นเนาะ บ่เคยได้จักทีพี่น้องจ๋า ยายกบมีวันนี้บ่ได้ ถ้าบ่ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆ แล้วก็ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจยายกบมาตลอดหลายเดือนเนาะพี่น้องจ๋า ขอกราบขอบพระคุณจากใจเด้อจ้า พี่น้องจ๋า ดีใจตื่นเต้นจริงๆพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนยายกบ เราจะจับมือเดินไปด้วยกันเนาะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้ยังบ่ผ่าน วันข้างหน้าจะเป็นวันของเรา สู้ๆไปนำกันจ้า อาจจะมีสักวันที่มีคลิปดังคลิปปัง ตอนนี้หลักหมื่นเนาะพี่น้องจ๋า 16,000 ก็อีกหลายๆคลิปที่ได้หลักพันหรือว่าหลักเฉียดๆพันเนาะพี่น้องเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน กราบขอบพระคุณจากใจจริงจ้า ยายกบตื่นเต้นดีใจพี่น้องจ๋า ตื่นเต้นดีใจจริงๆ มากราบขอบพระคุณพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องจ๋า กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่น้องชาวเรียวเราทุกๆท่าน ชาวเฟซบุ๊ก หรือว่าหลายๆท่านที่ให้การสนับสนุนยายกบมา กราบขอบพระคุณจ้า